สี่เก้าเก้าหก
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสอนว่าออนไลน์จะจำอะไรได้บ้าง จำได้ไหมว่ามาม่าสั่งให้ไปซื้อกาแฟอะไร มาม่าสั่งครับ
ให้ไปซื้อกาแฟอะไรครับ
Black Coffee น้ำผึ้ง
แล้วเบอร์โทรศัพท์
ทีเนี้ย เออ
เราต้องบอกเบอร์โทรศัพท์เขาด้วยเบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์เก้าสี่สี่สี่หนึ่งสี่เก้าเก้าหก
เออ
อืมอ่าไป
ไปดูซิจะได้ไหม
ไปดูดิว่าจะจะทำได้ไหม
ที่ป๊าตัวป๊าเขาบอกไปอย่างนี้บอก
สั่งสั่ง สั่งเลย เราเข้าไปไม่ได้เพราะไม่ได้ใส่หน้ากากครับ
เขาไม่ได้ถามเบอร์ใช่ไหม
น่าจะไม่ได้ถามเบอร์ เอาออนไลน์ออกมา เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาถามเบอร์หรือเปล่า อ้าว เราอดเก็บแต้มเลย
เราก็ไม่ได้คะแนนเลย
เราก็ไม่ได้คะแนนดิอ่าแสดงว่าภารกิจนี้ผิดพลาด
ใช่ ใช่
เอ่อออนไลน์ทำภารกิจไม่ครบถูกไหมครับ
อืม
แต่ยังดีนะครับที่ได้ตังทอนกลับมาด้วย
เย่
ได้ตังทอนมันเท่าไหร่
แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูเลขก่อน
ราคามันเท่าไหร่ครับ อันนี้
ห้าบาท
ไม่ใช่ราคากากาแฟเราสั่งกาแฟอะไรไปครับ
Black Coffee น้ำผึ้ง
เออราคามันเท่าไหร่ในบิลมันเขียนราคาเท่าไหร่ครับ
เขียนว่าเดี๋ยวนึง หกสิบห้า
หกสิบห้าบาทแล้วหม่าม้าให้เงินไปเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบทอนเท่าไหร่ครับ
ห้าบาท
ถูกต้องอ่าอันนี้ภารกิจนี้สำเร็จแค่ครึ่งเดียวนะครับไว้เดี๋ยวดูว่าภารกิจออนไลน์คราวหน้าจะเป็นอะไรอันเนี้ยฝึกฝึกให้เด็กจำนะครับว่า เวลาคำสั่งเนี่ยสั่งแล้วทำได้ไหม